มนต์ประสาน โอมนะเนื้อมันพังเอานั่งเข้ามาโตเอาข้อเข้ามาติดโอมสารพัดผิดสวาหับสวาหาย มนต์บทนี้ประสานก็ได้โตก็ได้สุดแต่จะฉายเทิดดีนักเล มนต์พรสร้าง โอมสร้างดำมาสร้างแดง กูจะฉีปัดแซงสร้างน้ำและสร้างฝนสร้างฟืนและสร้างไฟสร้างกินในซ้ายและในตาสร้างกินในตับและในปอดสร้างกินตลอดถึงหัวใจ สร้างเร่งไปปฏิสนธิสวาหะสวาหายเสโทอะโซ มนต์ผลปราบ โอมมหาสวาหายครูปัตติยายท่านจึงให้กูมาผลสารพัดปราบทั้งหลายปราบวัวปราบควายปราบช้างปราบหมาปราบผู้ปราบคน ท่านจึงใช้ให้กูมาพ้นผิดทั้งหลาย เสกาธรรมาอะเสกาธรรมากะทะทะนะ มนต์มหาประสานอีกบทหนึ่ง กันหะเนหะติสะมังสังสาธุนะ อิติปัตตินะจึงนะ พระคาถาบทนี้ถ้าทุกฟันทุกแทงภาวนาเอามือลูบให้เล